สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ยังอยู่กับครูเจนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เช่นเคยนะคะ เรื่องของอากาศรอบตัวของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบและความสำคัญของอากาศนะคะ ซึ่งอากาศเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปกคลุมโลกของเราไว้ มีอากาศอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง เรา เราเรียกบริเวณที่อากาศปกคลุมโลกนี้ว่าชั้นบรรยากาศ โดยมนุษย์สัตว์และพืชล้วนต้องอาศัยอยู่ภายในชั้นบรรยากาศที่ปกคลุมบนพื้นของโลกนะคะ นอกจากอากาศที่อยู่รอบตัวเราก็จะมีไอน้ำเป็นส่วนประกอบแล้วยังมีแก๊สเป็นส่วนประกอบได้แก่แก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สอื่นๆ ซึ่งแก๊สเหล่านี้มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตดังนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นนักเรียนคงคุ้นหน้าคุ้นตาไปแล้วนะคะ ในส่วนของแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็จะมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เพราะว่าสิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจค่ะ สำหรับแก๊สไนโตรเจนนะคะ มีปริมาณมากที่สุดในอากาศนะคะ มีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วย ซึ่งจะช่วยเจือจางแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศให้มีปริมาณที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อพืชมาก เนื่องจากพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหารนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแก๊สชนิดอื่นๆนะคะ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ได้แก่แก๊สไฮโดรเจน แก๊สอาร์กอน ไอน้ำ และฝุ่นละออง ไอน้ำทำให้อากาศมีความชื้น และทำให้เกิดปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศต่างๆนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ หลังจากที่ครูเจนนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับความสำคัญของชั้นบรรยากาศ แล้วก็ส่วนประกอบของอากาศนะคะ ของแก๊สชนิดต่างๆว่ามีความสำคัญยังไงนะคะ หลังจากนี้ครูเจนก็จะมอบภาระงานให้กับเด็กๆนะคะ ในหนังสือเรียนของเราซึ่งจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งจะเป็นเล่มสีฟ้านั่นเองนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันกับครูเจนเลยนะคะ โดยข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขียนส่วนประกอบและสัดส่วนของอากาศให้สัมพันธ์กับแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ซึ่ง เขาก็จะมีการแบ่งสัดส่วนนะคะ ของแก๊สหรือส่วนประกอบต่างๆ เด็กๆคุ้นภาพนี้กันไหมคะเด็กๆ อ่า แก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดที่เป็นสีเขียวๆนะคะ ก็คือแก๊สไนโตรเจน เราก็เขียนไปนะลูก ซึ่งมีสัดส่วนในอากาศนะคะ ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาแก๊สที่มีปริมาณเยอะเป็นอันดับที่สองนะคะ ก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ ซึ่งจะอยู่ในช่องสีฟ้านะคะ ซึ่งมีสัดส่วนถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อมานะคะ แก๊สที่มีขนาดเยอะเป็นลำดับที่สามนะคะ ก็คือแก๊สคาร์บอนไดอ้อขออภัยค่ะ ที่มีเยอะขนาดที่สามนะคะ ก็คือแก๊สชนิดอื่นๆนะคะ ก็จะมีสัดส่วนอยู่ในอากาศก็คือ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และต่อมาแก๊สที่มีขนาดเยอะเป็นลำดับสุดท้ายก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มีสัดส่วน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ แก๊สที่เป็นส่วนประกอบของอากาศมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะ ซึ่งข้อนี้ครูเจนก็ได้นำเสนอนักเรียนไปนะคะ ใน ช่วงต้นๆของคลิปวิดีโอนะคะ ดังนั้นในส่วนของหน้านี้นะคะ ครูเจนขออนุญาตข้ามไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำเองนะลูก ต่อมาในหน้าต่อไปนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะ อ่านข้อความที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีส้ม แล้วนำมาตอบคำถามนะคะ ขออภัยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ อากาศเป็นสิ่งสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตต้องการอากาศบริสุทธิ์เพื่อหายใจ แต่หากมีฝุ่นละออง เขม่า ควัน เจือปนในอากาศมากเกินไป จนเกิดมลพิษทางอากาศ จะก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต กิจกรรมหลายอย่างที่มนุษย์กระทำ เช่น การปล่อยควันเสียจากรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยเขม่า ฝุ่น และควัน การเผาขยะล้วนส่งผลทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้น ดังนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์เขาถามว่ากิจกรรมใดที่ช่วยป้องกันการเกิดมลพิษทางอากาศเพราะอะไรนะคะ ตัวอย่างของครูเจนก็คือ ปลูกต้นไม้เพราะต้นไม้ใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารแล้วปล่อยแก๊สออกซิเจน ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์และสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ มีวิธีการใดบ้างที่เราสามารถทำให้ ได้เพื่อช่วยลดมลพิษทางอากาศนะคะ ครูเจนก็จะตอบว่าหลีกเลี่ยงการเผาขยะ เพราะก่อให้เกิดแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สเรือนกระจกได้นะคะ หรือเด็กๆอาจจะตอบว่าเป็นการปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ เพื่อช่วยเพิ่มแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขออภัยค่ะ เพื่อ เพิ่มแก๊สออกซิเจนในชั้นบรรยากาศอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะบอกว่าเราไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ แบบนี้เราก็สามารถช่วยได้ หรือเราอาจจะบอกว่าเราจะ ลดนะคะ ลดการ ใช้รถยนต์นะคะ เพราะว่าควันของรถยนต์ก็สามารถทำให้ เกิด ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้นะคะ ถ้าเราไปในระยะทางที่ใกล้ๆอย่างนี้เราอาจจะเดินไปหรือปั่นจักรยานไปแทนก็ได้ แนวทางคำตอบเราสามารถตอบได้มากมายหลายชนิดมากเลยนะคะ เด็กๆคำตอบไม่ต้องเอาตามครูเจนก็ได้นะคะ ใครอยากจะตอบแตกต่างจากครูเจนก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะไม่เข้าใจ ในแบบฝึกหัดก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวสอบถามครูเจนได้โดยตรงนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ